สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม Creaks เรามาต่อจาก EP ที่แล้วนะเพื่อนๆ มาดูกันว่าคลิปนี้เราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง เราเข้าไปลุยในเกมกันเลย คราวที่แล้วเราก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะ อุ๊ยเจอแมงกะพรุนอีกแล้ว ถ้าเราเดินออกไปเนี่ย มันจะเห็นเราปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ลองก็ได้ ป่ะ เฮ้ย ไม่เห็น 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 บันได บันได เกาก้นแป๊บนึง คิด คิด อ๋อ ลงได้ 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 ลง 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 นี่ไง อุ้ย เดี๋ยว มีให้พักตรงต้นไม้ น่าจะใช่ นี่ เราหยุดตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันเดินกลับมานี่ไง ต้องไปทางขวาเนาะ มีบันได นั่นไง โอเค ขึ้นบันไดไป มีสวิตช์ด้วยอ่ะ สวิตช์คืออะไรอ่ะ เปิดตรงไหนนะ อุ้ย ด้านซ้ายเปิด อันนั้นมีบันไดให้เราไปด้วย แป๊บหนึ่งนะ เราก็ต้องหลบที่เดิมไหม น่าจะใช่ หลบที่เดิมก่อน ให้เดินสวน ให้มันเดินสวนไปก่อนเนาะ โอเค คราวนี้เราก็ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว ก็ลงบันไดลงทางซ้ายนี่ไง มีทางลงแล้ว ลงไป ลงไป โอ้โห ยังลึกได้อีกเหรอเนี่ย อ้าย บันไดขาดแล้ว ขึ้นไปคืนไม่ได้แล้วนะ วิ อะไรอะ อะไรอะ หุย ใครเดินมา หุย นกเหรอ เป็นนกนี่ เออ นั่น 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 ดูท่ากระโดด <laughs> มาทำอะไรเนี่ย ไหนอะ โอ้ ว้าว ลงลิฟต์ด้วย มีลิฟต์ด้วยอ่ะ อุ๊ย อยากลงลิฟต์จังเลยอะ เดี๋ยวนะ ทางนี้ ขึ้นไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดินนี้มีที่กั้น2อัน มีสวิตช์อยู่2อัน แล้วเราไปทางไหนทางมันขาด อ๋อ ทางขวามีบันไดนะ แต่มันขาด อุ้ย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  ลงก่อน เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ก่อน ฟึบ 1อัน เราต้องไปบันได ตรงที่ขาดทางขวามืออะ น่าจะใช่ แป๊บหนึ่ง แล้วเราลงข้างล่างได้ไหม เออได้ มีบันไดลง นี่ไง เราก็มากดสวิตช์กันนี้ ฟึบ แน่นไง ทางเปิด2อันแล้ว แล้วยังไงต่อ แมงกะพรุนมันก็เดินไปทางโน้นเนาะมันก็ไปสุดซอยอะ เพราะไม่มีอะไรกั้นแล้ว แล้วยังไงต่อนะ เดี๋ยว คิดแป๊บหนึ่งนะ อ๋อเดี๋ยวนะ มันมีที่ให้เรา หลบได้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวแมงกะพรุนไปก่อน น่าจะได้นี่ไง ตรงบันไดเนี่ย มันมีบันไดตรงนี้ใช่ไหม เรารอตรงนี้แหละ นี่ มันไม่เห็นเรานะไม่นะไม่นะ ไม่เห็นด้วย นี่ไงแล้วก็ลงทางนี้ได้แล้ว สวยสดงดงามนี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสั่นอีกแล้วโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวโอ้โอ้โอ้โคลงเคลงโอ้โอ้ลงใส่หัวเจ็บ บ้าบอ โอ้โหมันสั่นแรงกว่าทุกทีป่ะเนี่ย ทุกทีไม่สั่นขนาดนี้เนาะ โอ้ตายแล้วมันจะพังไหมเนี่ย โอ้ฉัน มีชีวิตรอดได้ไหมฉันจะออกจากนี่ได้ไหมเนี่ย โอ้มีแมงกะพรุนอีกแล้วเดี๋ยวนะ มองอีกแล้วมันมองอีกแล้ว ชอบแหงนมองขึ้นมาน่ะเราอะ เดี๋ยวนะ คิดแป๊บหนึ่งโอ้มีปุ่มให้เหยียบ เหยียบตรงกลางอะ น่าจะเป็นไฟเนาะนี่ไงมีหลอดไฟข้างบนด้วย นี่ กลัวแสงละสิเราอะใช่ปะ นี่ไงเดินมาเหยียบปุ๊บไฟ เดี๋ยวโอ้ยทางขวามือข้างบน มีสวิตช์ด้วยมีภาพด้วยเดี๋ยวฟึ้ง ยืนอย่างนี้แล้วได้ยังไงอะแล้วยังไงอะ หุยมันลอยขึ้นไป <laughs> โอ้ โอ้เลิศโอเคเลยนะ ได้เลย เรารู้วิธีหลบหลีกมาแล้วเนี่ย นี่อะไรดึง โอ้ ฟังเพลงจ้า โอ้เพราะมากเลย เพราะจริงๆว่าแต่ว่า เพลงอะไรเนี่ยเราไม่เคยได้ยินเลยนะ เอ๊ะ หรือว่า เราฟังไม่เป็นเพลงวะ <laughs> เพลงเนาะเพลง โอเคจบแล้ว มาแล้วคราวนี้สำรวจทางนี้นิดนึงแป๊บโอ้ โหลมแรงเหมือนเดิมนะเพื่อนๆดูว่าวดิโอ้โหลอยละลิ้วเลยจ้ามีไก่ด้วยนะกึ้งกึ้งกึ้ง มีสวิตช์ ปึ๊บนั่นไงประตูทางซ้ายเปิดมาแล้วมาแล้ว หุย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 มีทางให้ไปทางซ้ายแล้วนะ แป๊บหนึ่ง หลอกล่อแป๊บ ไม่เห็นเราเนาะ ไม่เห็นเราใช่ไหม มันไม่เห็นเรานะ <laughs> ไป เราก็เดินตามมันไป เดินตามมันไป จิ้ม เดี๋ยวรอ เฮ้ย มันก็ต้อง นี่ไง เรา มันตันทางนี้ เดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นไปข้างบนใช่ป่ะ เราก็เดินสวนมันไป นั่นไง ใช่ด้วย ใช่จริงๆ โอ้โห เลิศจ้า นี่ไง มีบันไดลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ แล้วไงต่อ โอ้โห ลึกได้อีก โอ้ my god อะไรเนี่ย เฮ้ย มีช่องให้ดูด้วย อะไรอะ โอ้ย นกเมื่อกี้ไง ที่มันเดินมาข้ามสะพานเมื่อกี้ เอาทำอะไร โอ้ย อ่านหนังสือไป ฟังเพลงไป โอ้ย สบายเนาะ หุย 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 อะไรอะ เฮ้ย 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 สั่นอีกแล้ว อ้าย มือหรือเท้ามา โอ้ ควักไปล่วงไหมนก ไม่ล่วงจ้า โอ้โห ชีวิตเธอเหนียวแน่นมาก อันนั้นยังอ่านหนังสือสบายใจ อ่ะ เปิดเพลง เปิดเพลง เปิดไม่ได้ เอาเพิ่งรู้ตัว <laughs> โอ้โห เกือบจะหล่นแล้วเพิ่งรู้ตัว เอาคิด คิด คิด ใครมาทำแบบนี้ อ๋อ ไอ้ยักษ์นั่นแน่ๆเลย นั่น ไปแล้ว โอ้ ความรู้สึกช้านะตัวเธอ เกือบล่วงไปกับห้อง <laughs> แล้วเดี๋ยวไปทางไหนต่อนะ โอ้ เอ้ย มีบันได ทางนี้ไปไม่ได้เนาะ มีทางใด บันไดขึ้นไปทางซ้ายมือ นั่นไง โชว์ มาละ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ลงไปได้ปะ เฮ้ย กระโดดได้ เฮ้ย มีน้อง น้องหมาก็มานะ เฮ้ย ไม่ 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 อุ๊ย กลัวแล้ว โอ้ ไม่เจอกันมานาน หลบไม่ทันจริงๆ แป๊บ เอา ทันแล้ว ทันแล้ว วิ ตรงที่น้องอยู่มีสวิตช์อะ มีไอตัวคันโยกกดด้วย เดี๋ยว เฮ้ย มีไอที่ให้ดึงด้วยนะน่ะ ทั้งข้างบนน่ะ ทางขวา แล้วเราจะไปยังไงวะ แล้วเราจะไปดึงคันโยกยังไงวะ ทางนี้ก็มีกำแพงนะกั้น เดี๋ยว สวิตช์ไฟก็เปิดแล้วไปมันอยู่ข้างบนใช่ป่ะ สวิตช์ไฟมันเปิดข้างบนนี่ไง เปิดปิดข้างบน เดี๋ยว แต่เราต้องหลอกให้น้องมาไหมเนาะ เฮ้ย ข้างล่างก็มีน้องเหรอ อันนี้อะไร อ๋อ นี่อะไร เอากำแพง กำแพงเปิดให้แมงกะพรุนมาได้ เดี๋ยว แป๊บนะ คิดแป๊บนึง แป๊บ อ่ะ เปิดมา เอาไม่เดินมา เอาน้องหมามา <laughs> โอ้โห เฮ้ย จะให้แมงกะพรุนเดินออกมา ไม่ใช่น้องหมามา เอาแล้วไง เฮ้ย ขึ้นมาข้างบน ไอ้น้องหมามาไม่ได้นะ มีไฟเปิดไฟอยู่ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะหาไป ไปแล้ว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  เดี๋ยวแป๊บนึง คิดแป๊บนึง เปิดแมงกะพรุนนะ ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนะ แล้วเราก็ขึ้นไป ปึ้ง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 มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องกดอย่างนี้ใช่ไม่งั้นน้องก็ไม่เป็นตู้เนาะ นี่ไงนี่ไงแมงกะพรุนไปแล้วเราก็เปิดนี้ได้แล้ว สะพานไปทางนู้นเหรอ มันทางมันขาดกระโดดไม่ถึงนะกว้างอะ แล้วไงน้องอยู่เฉยๆน้องไม่มาหาพี่นะ น้องอยู่ตรงนั้นแหละ แมงกะพรุนมาอีกแป๊บหนึ่ง อ๋อนึกออกแล้ว เดินไปเสร็จใช่ไหมคราวนี้แมงกะพรุนมันลอยไม่ได้มันก็ต้องลงมาข้างล่าง แล้วก็ไปดันน้องไง ดันน้องตัวที่อยู่ข้างล่าง ใช่เลยใช่เลยโอ้ love love แมงกะพรุนเลยจ้า โอ้โหเธอตัวเธอมีประโยชน์มากๆเลยนะเนี่ย ปึ้งปึ้งนี่ไงมีบันไดลง <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะไปแล้วจ้า อุ้ยที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ว้าว ที่ไหนนะท้องฟ้าจำลองเหรอดวงดาวเต็มไปหมดเลยโอ้ดูทางสิ คิดก่อนนะฉันจะยังไงแต่รูนี้กระโดดลงไปได้ปะ ได้อุ้ยเจอน้องหมาเอาแล้วสวิตช์ไฟเปิดไว้ก่อน save save ไม่รู้กระโดดข้ามไม่ข้ามอ๋อตรงนี้มีไฟอีก โอ้ยคันโยกอยู่ซ้ายขวาแล้วน้องหมาเฝ้าซะขนาดนั้น เอาแล้วชีวิตฉันแล้วฉันจะไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ลงบันไดแป๊บหนึ่ง คิดแป๊บหนึ่งแล้วตรงนี้ก็มีสวิตช์ไฟอ๋อ เหยียบสวิตช์ไฟนี้กับเหยียบสวิตช์ไฟข้างบน แป๊บหนึ่งนะนี่ก็ลอยขึ้นไปอ่ะ น้องลอยขึ้นไปแล้วไงอ่ะ น้องก็ไปทางซ้ายใช่ปะ ทางซ้าย ซ้ายอ่ะซ้ายซ้าย เอา โอ้ อ้า ช็อตโดนช็อต ตุยฉันตุยฉันโดนแมงกะพรุนช็อตโอ้แมงกะพรุนเป็นแมงกะพรุนไฟฟ้าด้วยนะ โอ้โหทีเดียวตุยเลยจ้า เดี๋ยวปิด ยังไงนะเดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่ง ให้ขึ้นไปข้างบนไม่แกะถูกแล้ว ต้องเอาแบบมาแกะ ให้แมงกะพรุนไปทางซ้ายนะ แต่เราต้องใจเย็นๆน่ะ ดูก่อนว่าแมงกะพรุนจะไปทางไหนนะ ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ค่อยๆตามขึ้นไป เราไม่รีบ เราไม่รีบ ดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อน เพราะน้องหมานิ่งแล้วไง แมงกะพรุนไปทางไหนอะ อ๋อ ลอยขึ้นไปแล้วยังไง แล้วไปไหน มันติดแล้วนี่ โอ้ ลงตรงช่อง เราขึ้นไปเลยไม่ได้ไง อ๋อ นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว ข้างล่างเปิดแล้วหนึ่งอันจากกำแพง ต่อไปคราวนี้ก็ต้องหลอกล่อให้แมงกะพรุนดันน้องหมาทางขวาไปนี่ไง ทำคล้ายๆเดิมเนาะ หุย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  เดี๋ยวผิดจังหวะ <laughs> ไม่ได้จังหวะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ แป๊บ เอาใหม่นะ แป๊บหนึ่ง นี่ไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราต้องทำยังไง เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่สลับข้าง คิดก่อนนะ เลยดูสับสน เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ก็ไปทางเดิมดิ ใช่ปะ อ๋อ ต้องไปปิดสวิตช์ไฟข้างบนทางขวา ใช่ น้องหมามาไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นช่อง น้องหมากระโดดไม่เป็นนะ นี่สนุกสนานเลย ฉันเปิดปิดไฟ นี่ เดี๋ยวเราก็ ไปรอ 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 รอแมงกะพรุนกัน ใช่ คิดออกแล้ว น่าจะประมาณนี้แหละนะ นี่ไง มาปุ๊บ กดในไว้ แล้วนี้มันก็จะลอยขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แล้วเราก็ต้องรีบไปเหยียบไฟข้างบนน่ะ เป็นการบังคับทิศทางให้ไปทางขวา เดี๋ยว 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 อุ้ย ทันไหม ทันไหม เหยียบ เหยียบที่ เหยียบ เหยียบ โอ้โห ลากไปเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โหด โหด โอ้โห ทำไมแมงกะพรุนโหดจังเว้ย เอาใหม่ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้วิธีแล้ว รู้วิธีแล้ว แป๊บนึง ได้แน่ๆ คราวเนี้ย ชัวร์ละ ไม่มีพลาดหรอกจ้ะ เอา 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 ปิด ฉันก็ <laughs> สนุกสนานกับการเปิดปิดไฟเหลือเกิน นี่ไง แล้วก็ต้องเหยียบนี้ ลอยขึ้นไป มันลอยขึ้นไป ขึ้นไหม ขึ้นไหม เราก็รีบเหยียบ รีบเหยียบ รีบเหยียบ โอ้ย กลัวโดนช็อต <laughs> ไปทางนั้นแหละ ตามแผน เลิศจ้ะ นี่ไง เดี๋ยวดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อนนะ ไปก่อนนะ เปิดไฟกันไว้ก่อนอะ เซฟก่อนนะ เดี๋ยวอยู่ๆแบบนึกลอยเข้ามาหาอะไรก่อนเนี่ย ปึ้ง นี่ ทางเปิดแล้ว มีบันไดอยู่ทางขวามือนะ ข้างล่าง ใช่ คราวนี้เราก็ สนุกสนาน ฉันขอกดอีก กดอีกนิด กดอีก กดอีก <laughs> กดอีก เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ฉันก็เอาไงดีนะ อ๋อ เดี๋ยว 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 นี่ก็ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน แล้วไง เหยียบ เอ้ย ทัน แล้ว นี่ไง นี่ไง แมงกะพรุนก็ไปทางนู้นแล้วเนาะ ไปทางนู้นแล้ว เราก็ต้องรีบเดินตามมันไป เพื่อที่จะไปบันได เพราะมีน้องอยู่ข้างล่างอีกหนึ่ง นี่ไง แล้วก็ขึ้นไปปะ ดิ่งไหม อุ้ย ไม่ดิ่ง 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 กลับมาคืน <laughs> ไอ้บ้า กลับมาคืน เดี๋ยว เออ ไปแล้ว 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 ลง ลงดิ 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 เออ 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 นี่ไง นี่ไง อ๋อ ต้องกระโดดข้าม เออ ลง ลงบันไดได้แหละ สวย โอ้โห กว่าฉันจะผ่าน ไม่ใช่ย่อยเลยนะเนี่ย เอาแล้วมาแล้ว เอานกนี่ไง ใหม่แกะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ห้องหนังสือเยอะนะ ตัวเธอ มีกี่ที่เนี่ย อ่ะ หาใหญ่เลย หาใหญ่เลย หาเล่มไหนเนี่ย หาเล่มไหนเนี่ย หา เจอไหม เจอไหม คิด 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 อ๋อ ไม่เจอ ไม่เจอ ไปหาที่ใหม่ ห้องหนังสือที่นี่มีกี่ห้องเนี่ย หลายห้องแล้วเนาะ คิดแป๊บหนึ่ง นี่ไง อุ๊ย ได้ขึ้นลิฟต์แล้ว โอ้โห อุ๊ย เลิศ เลิศ ไหนอะ ไปโผล่ไหนนะ โอ้โห อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยว ใช่ห้องหนังสือที่นกนอนแล้วโดนแบบ พังห้องป่ะ ใช่เนอะ ใช่ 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 ห้องนั้นแหละ ใช่ เออ ขึ้นลิฟต์แล้วมาเจอนี่ไงมีบันไดลง จึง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  แฟบ เฮ้ย มีอะไรอะ มีภาพเหรอ หรือมีอะไร อ๋อ หมุน หมุน หมุนก่อน นี่ไง เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยว อ๋อ เป็นเสียงดนตรีหรือเปล่า เหมือนโน้ตต้นดนตรีอ่ะ แล้วไง ปิ้ง อ้าว แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยมันเพลงอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มันเพลงอะไร เฮ้ย หมาหน้าตั้ง เฮ้ย ตั้งอีก เฮ้ย หูกระพือแล้ว เดี๋ยว อันไหนอะ ไม่ใช่ โอ้ ดูหัวน้องหมา ฟึ้ง ฉันจำได้ แล้วก็อันนี้ เอาอีกอันหนึ่ง อันนี้แน่ ฟึ้ง เย่ <laughs> ดูจากหัวน้องหมาจ้า <laughs> เพลงอะไรก็ไม่รู้เนาะ ดอกไม้บานเลยจ้า เอาเหอะ โอ้ลั่นล้าอย่างเลย หมาก็ดีใจนะจ๊ะ กระดิกหางปิ้งปิ้งปิ้ง หูกระพือเลยจ้า คนดีดกีตาร์ก็เมามันเลย นี่จบแล้ว ไป ลุยกันต่อมีบันไดลงด้วย ฟิงฟิงฟิง ไปไหนเนี่ย เอ๊ะ หลังๆ ใจคอไม่ค่อยดีเลย มีแต่บันไดขาดทั้งนั้นเลยแบบกลับไม่ได้เลยนะ โอ้โห เจอแมงกะพรุนอีกแล้ว อ๋อ มีที่เปิดกำแพงสองเนาะ สองอัน ถ้าเปิดแมงกะพรุนก็มา ข้างล่างมีน้องหมา แล้วบันไดไปต่อก็คือตรงกลางข้างล่างเนาะ แป๊บ คิดแป๊บหนึ่ง อ่ะ เปิด แมงกะพรุนมาแล้ว แล้วไงอ่ะ แล้วเราจะให้แมงกะพรุนลงข้างล่างไงแน่ ต้องให้แมงกะพรุนดันน้องหมาให้เนาะ แล้วแมงกะพรุนจะไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ คิดแป๊บหนึ่งอ่ะ ก็มาเสร็จ มาแล้วไง แล้วมาถึงตัวเราไหม หลบมุมแล้ว มาถึงไหม ลองดูดิ เฮ้ย มาถึงจริงๆ โอ้ ช็อต เอื้อ เกลียม ฉันเกลียม ฉันโดนช็อต โอ้โห ตายตายตาย โอ้ย เดี๋ยวคิดก่อนนะ ยากอยู่นะ เราก็เปิดอันนี้ แล้วก็มาเปิดอันนี้ คือมันต้องเปิดอันนี้แหละให้แมงกะพรุนมา ปึ้ง แล้ว ปึ้ง เราปิดอันนี้ เอา ออกมาดิ เออ ออกมาดิ เออ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว แล้วก็มาไม่ได้ใช่ป่ะ ก็เดินย้อนกลับไป นี่ไงเราก็เปิดปุ๊บ เราก็ไปปิดกำแพงนี้นี่นี่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้ออกมา เอาไปขังคืน <laughs> เดี๋ยว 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 ให้มันออกมาก่อน ต้องใช้มันไปไล่น้องหมาแน่ๆแหละ ชัวร์ แป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ ฮะ นี่ไง เดี๋ยว เดี๋ยว ปิด แล้วไงอะ แล้วจะไปยังไง มันจะไปไหน โอ้ มันลอยขึ้นไป แล้วมันเดินไปข้างหน้า นาน สวยสดงดงาม ปึ้ง โอ้ รู้แล้ว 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 เราก็ต้องรีบมาปิดไอ้ข้างหน้าเนี่ย ปิดกำแพงข้างหน้า ปึ้ง เพื่อบังคับให้ลงไปหาน้องหมา ใช่ แล้วมันไปลอยไปไหน นั่นไง แล้วก็หลบวิธีเดิม ลงแหละ คราวเนี้ย ลงไปหาน้องหมาชัวร์ชัวร์ ชัวร์ครับ นี่ไง ใช่เลย ไปดิ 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 เดี๋ยวจะตามไปนะ ตามไปห่างๆนะ ห่วงๆ ห่างแบบ เดินห่างแบบห่วงๆ นั่น นั่น นั่นไง อุ๊ย ขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า โอ้ย เลิฟเลิฟแมงกะพรุนเลยจ้ะ มาแล้ว ถึงตรงนี้แหละ อะไรอีกเนี่ย โอ้ ห้องหนังสืออีกห้องนึง นี่เจ้านกขึ้นมาห้องหนังสือห้องนี้แหละ เดี๋ยว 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 สรุปหาหนังสือเจอยังเนี่ย ยังไม่เจออีกเหรอนะ กี่ห้องเนี่ย ห้องหนังสือเนี่ย 3 ห้องแล้วนะ ไหนอะ คิด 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 ยังหาไม่เจออีกอะ โอ้โห เยอะจัด ห้องหนังสือเยอะจัด เอาเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปหน้าเนาะ EP หน้าแล้วกัน ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ